ในส่วนของโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ สำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาหรือกสศ ร่วมกันทำในส่วนของโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ ตอนนี้เราดำเนินการผ่านในกิจกรรมทั้งหมดทั้ง สี่ กิจกรรม สรุปผลงานและการติดตามเด็กเยาวชนในการเยี่ยมบ้านเด็ก แล้วก็รวมถึงในการเข้าไปพูดคุย และเราได้รับโอกาสจากในส่วนของพี่เลี้ยงนะครับ ของกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาได้เข้ามาถอดบทเรียนกับในส่วนของโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา โครงการนี้พัฒนาเพื่อให้เด็กเยาวชนได้อย่างจริงจริงจังๆ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะถามกับในส่วนของทางพี่เลี้ยงครับว่าโครงการนี้ตอบโจทย์อะไรให้กับทางกสศบ้างครับ
ครับสำหรับโครงการของศูนย์วิวัฒน์การศึกษานะครับ
ครับ
ที่มาขับเคลื่อนกับน้องๆที่อยู่นอกระบบการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับก็มีกระบวนการการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็มีการปรับปรุงหรือว่าปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่อให้เหมาะสมกับในแต่ละขั้นตอนเนาะอาจารย์
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปค้นหาผู้ร่วมเรียนรู้นะครับทั้งห้าสิบห้าคนก็มีลักษณะที่มีความแตกต่างและก็ค่อนข้างหลากหลายทั้งช่วง
ครับ
ทั้ง ลักษณะการดำเนินชีวิตลักษณะการประกอบอาชีพแล้วก็ความต้องการของน้อง
ครับ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นเรื่องของการไปค้นหาเนี่ยก็ทั้งไปค้นหาในฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วของทางราชการและก็การเข้าไปหากับข้อมูลเชิงประจักษ์ที่อยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
หลังจากที่ค้นหาแล้วทางทางหน่วยเนี่ยนะครับก็ไปได้ตัวออกแบบตัวหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของน้องๆซึ่ง มีอยู่สัก สามสี่ หลักสูตรใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่างตัดผมช่างไฟฟ้า
ครับ
ช่างยนต์
ช่างยนต์
แล้วก็เรื่องของการทำอาหารครับน้องๆทั้งห้าสิบห้าคนนะครับก็ได้เข้ามามาร่วมเรียนรู้นะครับตามเงื่อนไขแล้วก็จังหวะของชีวิต นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของโครงการนี้ก็คือว่าการทำข้อมูลเชิงลึก
ถ้า
เป็นถึง สายพานของครอบครัวตั้งแต่เห็นพ่อเห็นแม่เห็นน้องๆที่เข้ามาสู่กระบวนการแล้วก็เห็นวิถีชีวิตในการดำเนินการในชีวิตประจำวันซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจก็คือว่าเราเห็นชีวิตของเขาเราสามารถที่จะไปเข้าไปอยู่ใน
ครับ
กระบวนการการดำเนินชีวิตของเขาได้ด้วยแล้วก็เราก็ไปเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนชีวิตของเขาแม้จะไม่ได้ไม่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทางหน่วยงานหรือว่าหน่วยจัดการเรียนรู้นะครับได้ออกแบบเรื่องของการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องและก็เหมาะสมกับความต้องการของน้องๆจริงๆอาจารย์
ครับขอบคุณอาจารย์ทัพไทยครับ มุมมองหนึ่งครับแล้วอาจารย์อเนกครับถ้าพูดถึงในส่วนของการเข้ามาทำงานและเป็นพี่เลี้ยงให้กับโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพนะครับในภาพ ทั้งหมดของโครงการอาจารย์อเนกคิดว่าโครงการนี้ตอบโจทย์อะไรบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับโครงการนี้ครับนับว่า เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ได้ลงมาลงมา
ครับ
เยี่ยมลงมาเห็นภาพการทำงานของหน่วยเทศบาลโคราชครับอาจารย์
ครับ ครับ
ก็ ถามว่าตอบโจทย์อะไรตรงนี้ครับในส่วนของ ตัวผมที่ดูเรื่องงบประมาณการเงิน
ครับ
นับว่า โครงการได้ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่ามากครับ
ครับ
คุ้มค่าแล้วก็ถามว่าตอบโจทย์ส่วนอื่นอีกไหมตอบโจทย์เรื่องของอาชีพครับอาจารย์
ครับ
เราได้ไปเห็นอาชีพอย่างที่ท่านอาจารย์ทัพไทยพูดครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างซึ่งอาจารย์เองเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้จับยัดอาชีพลงไปให้กับเด็กแต่ว่าเป็นอาชีพที่เด็กสนใจ
ครับ ครับ
อยากจะทำแล้วก็ต่อยอดอาชีพให้กับเด็กครับว่าเด็กจะทำอะไรอย่างเช่นที่ไปดูครับว่ามีน้องที่เป็นช่างไฟครับ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ย เขาก็ได้เลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็ มีความรู้เดิมบ้างอยู่แล้วจากครอบครัวครับแต่ทางอาจารย์ก็ได้ไปเสริมทางเทคนิควิธีการเรื่องของการทำการเป็นช่างไฟที่ดีหรือว่า เครื่องมือครับอาจารย์ใช่ไหมครับเครื่องมือที่เหมาะสมกับน้องครับว่าน้องอยากได้อะไรอยากทำอะไรส่วนนี้ซึ่งเป็นอาชีพแล้วก็การทำงานกับกลุ่มเด็ก
ครับ
นอกระบบครับ
ครับ
เป็นการทำงานแบบยืดหยุ่น
ครับ
แล้วก็เหมาะสมกับเด็กอันนี้นับว่าตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับผมครับ อาจารย์ทัพไทยครับ ถ้าความคาดหวัง
ครับ
ในการทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตครับอาจารย์
ผมคิดว่าทิศทางที่สำคัญของการทำงาน
ครับ
โดยเฉพาะเด็กนอกระบบในพื้นที่เมืองนะครับ
ครับ
ของโคราชนี้ถ้าสมมติว่ากระบวนการในการทำงานกับเด็กนอกระบบหรือว่าผู้ที่
ครับ
เข้าไม่ค่อยถึงโอกาสนะครับในกระบวนการกลายเป็นเมืองโดยตัวแบบของทางเทศบาลนครโคราชที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะโดยความเจริญของเมืองการหลุดจากนอกระบบของเด็กทั้งเด็ก
ครับ
เด็กที่ยังไม่จบม สามและเด็กที่ยังไม่จบม
ครับ
หก อันนี้นะครับ มันมีความสอดคล้องและก็สัมพันธ์กันอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ต่อไปตัวกระบวนการของโครงการจะสามารถที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้ที่เขาดำเนินอยู่ในชีวิตสามารถ สร้างโอกาสทางวุฒิการศึกษาการเรียนรู้ทักษะต่างๆให้เขาที่ที่จะส่งเสริมให้เขาได้ ดำเนินต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะดูแลครอบครัว เขาด้วยดูแลสังคมด้วยแล้วก็ดูแลชุมชนด้วยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เรื่องของวุฒิการศึกษา
ครับ
ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้สถาบันอย่างเดียวแต่เป็นการทำความร่วมมือกันของหลายๆองค์กรหลายๆหน่วยงาน
ครับ
เพื่อจะนำไปสู่เรื่องของการออกใบประกาศนียบัตรหรือว่าออก
ครับ
อะไรวุฒิบัตรให้กับน้องๆเพื่อที่จะไปใช้ไปเป็นเงื่อนไขในการดำเนินชีวิตหรือว่าขับเคลื่อนอาชีพต่อไปในของเขา
ครับผม
ที่ว่าประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ กระบวนการเกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะกลไกในการขับเคลื่อน
ครับ
ของแต่ละพื้นที่นะครับการประกอบสร้างกลไกที่เริ่มต้นจากผู้ที่เห็นปัญหาเห็นช่องว่างว่าถ้าสังถ้าไม่ทำงานตรงนี้สังคมจะ มันจะแย่นะในอนาคตพอเห็นช่องว่างนี้แล้วก็มีแนวคิดมี
ครับ
mindset เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาแล้วก็ประกอบสร้างกลไกหรือประกอบสร้างการทำงานอาจจะถูกบ้างผิดบ้างแต่ผมคิดว่าอันนั้นเป็นบทเรียนที่สำคัญที่จะทำให้งานชิ้นนี้ครับประสบความผลสำเร็จแล้วก็มีเพื่อนร่วมทางในการที่มาขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันครับ
ครับ ครับชัดเจนเลยครับ
ครับ
ครับ สุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเลยครับ ท่านอาจารย์อเนกครับ ภาพที่เราเห็นในการลงพื้นที่นะครับ กับกลุ่มเด็กเป้าหมาย ห้าสิบห้า คน ในอนาคตอีก หลายๆ คนที่รอการช่วยเหลืออยู่ ท่านคิดว่ายังไงครับ กับการได้เห็นความเป็นจริงของสภาพเมืองที่เป็นรองมาจากกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองใหญ่ มี เก้าสิบแปด ชุมชน และมีปัญหาซับซ้อนอยู่ในนั้นครับ
ครับก็สำหรับจังหวัดนครราชสีมาครับก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่ จังหวัดหนึ่งของภาคอีสานใช่ไหมครับอาจารย์ครับซึ่งชุมชนที่
ครับ
นับว่าใช้คำว่าชุมชนแออัด
ครับ
ได้ไหมครับ
ครับ
ชุมชนแออัดซึ่งแรงงานหรือว่าเด็กที่อยู่ในชุมชนนะครับก็มีทั้งเด็กที่มีพื้นถิ่นอยู่ที่จังหวัดอยู่แล้วก็มีใช่ไหมครับแล้วก็มีกลุ่มประชากรแฝงใช่ไหมครับที่เข้ามาอาศัยอยู่ซึ่งเป็นแรงงานเหล่านี้ครับ
ครับ ประชากรแฝง ครับ ครับ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเด็กนอกระบบเหล่านี้ครับ บางครั้ง เขาเองอาจจะ เข้าไม่ถึงโอกาสใช่ไหมครับเข้าไม่ถึงโอกาสแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอย่างหน่วยทางเทศบาลเมืองโคราชเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เห็นปัญหาแล้วก็อยู่กับปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ได้ แสวงหาโอกาส
ครับ
นำมาหยิบยื่นให้กับกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มเด็กนอกระบบอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับที่ที่ทางท่านอาจารย์เองเนี่ยเห็นปัญหาแล้วก็นำปัญหาเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ไปเชื่อมกับภาคีเครือข่ายเพื่อที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้ซึ่งการทำงานของอาจารย์เองเนี่ยมีภาคีเครือข่ายที่เห็นอย่างในเวทีเมื่อวานนะครับ
ครับ ครับ
เยอะแยะมากเลยครับเป็นซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ซึ่งตัวผมเองมองว่าการแก้ปัญหาในอนาคตนะครับอาจารย์
ครับ
หรือว่าการทำงานต่อไปนะครับ เมื่อมี เพื่อนที่ร่วมงานทำงานหรือว่ามีภาคีเครือข่ายร่วมด้วยแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ปัญหาเหล่านี้เนี่ย จะหมดไปแน่นอนครับอาจารย์ครับในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์อเนกครับนี่แหละครับคือในส่วนของการที่มาสัมผัสพื้นที่นะครับอาจารย์ทัพไทยครับเด็กๆรอความหวังอยู่การร่วมงานกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในอนาคตภาพฝันในการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายสิ่งที่พวกเราพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันครับอาจารย์ทัพไทยทิ้งท้ายหน่อยครับว่ากสศ กับเป้าหมายของการช่วยเหลือเด็กนอกระบบการศึกษาครับ
ครับ ในในส่วนของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยนะครับที่พวกเราทำงานในบทบาทของทีมสนับสนุนว่าพี่พี่เลี้ยงที่มาทำงานกับหน่วย ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับเราคิดว่ากระบวนการในการที่จะใช้เครื่องมือทางการศึกษาเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจหรือทางด้านสุขภาพนะครับเงื่อนไขสำคัญในการที่ทำงานคือการสร้างกระบวนการเรียนรู้
ครับ
ให้กับผู้ร่วมเรียนรู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในโครงการรวมถึง ผู้ร่วมเรียนรู้ที่เข้ามาอยู่ในโครงการจะนำชุดประสบการณ์หรือว่านำทักษะที่ เกิดขึ้นจากในโครงการ
ครับ
ไปช่วยเหลือสนับสนุนครอบครัวช่วยเหลือสนับสนุนชุมชนหรือช่วยเหลือสนับสนุนสังคมนะครับอันนี้เราเรียกว่ากระบวนการในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ทำให้ความเสมอภาคเกิดขึ้นจริงๆใน
ครับ ครับ
ประเทศของเราหรือเมืองของเราครับ
ครับ ครับ วันนี้ครับเราได้พูดคุยกับพี่เลี้ยงของเราที่อยู่ด้วยกันมาสิบเดือนนะครับและคาดหวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันต่อไปนะครับแล้วก็การทำงานยังไม่สิ้นสุดครับเพราะยังมีหลายๆคนยังมีอีกหลายครอบครัวหลายชีวิตที่เราจะพร้อมที่จะเข้าไปหาและช่วยเหลือพวกเขา เด็กจะไม่ถูกเทออกจากระบบ เด็กทุกคนจะมีโอกาส ถ้าผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้กับหน่วยจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพขอบคุณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ ที่เปิดโอกาสและมองเห็นในส่วนของเทศบาลนครพื้นที่ในเขตเมืองได้ทำงานได้เพิ่มพลังงานให้กับตัวเด็กเยาวชนได้มีที่พักใจที่พักกายและความรู้เติมให้กับพวกเขาชีวิตเติมได้ครับชีวิต ไปสู่ในอนาคตกับเป้าหมายชีวิตในส่วนของเด็กนอกระบบการศึกษาขอบคุณพี่เลี้ยงทั้งสองคนมากครับท่านอาจารย์ทัพไทยครับแล้วก็ท่านอาจารย์อเนกครับเราจะ